ส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกผู้ประกอบการต้องจ่ายให้ใคร ใครเกี่ยวข้องบ้าง ผมจะเล่าให้ฟังครับ ทุกคนครับการจ่ายเงินส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกผู้ประกอบการเขาจะจ่ายเงินผ่านการโอนแอปธนาคาร หรือจ่ายเงินสดให้กับนายหน้าคนรับเคลียร์หรือตัวเจ้าหน้าที่รัฐผู้รักษากฎหมายที่ลงมารับเคลียร์เองก็ได้นะครับ แล้วใครคือนายหน้าคนที่รับเคลียร์ข้อมูลจากผู้ประกอบการบอกนะครับว่านายหน้าคนที่รับเคลียร์ก็คือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถบรรทุกนี่แหละครับ หรือว่าเขาอาจจะไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ว่าคนกลุ่มนี้เขามีช่องทางที่จะนำเงินไปเคลียร์กับเจ้าหน้าที่รัฐผู้รักษากฎหมายครับ ผู้ประกอบการที่มาเป็นนายหน้าคนรับเคลียร์ทั้งประเทศมีทั้งเจ้าเล็กและเจ้าใหญ่ หกสิบ รายทั่วประเทศเลยนะครับ นอกจากเขาจะได้รับรายได้จากการวิ่งรถแล้วยังได้กำไรจากการเคลียร์นี้ด้วยนะครับ เช่นถ้าเขาจ่ายเงินเคลียร์ให้กับเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคันนะครับ เขาก็จะบวกกำไรไปที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อคันนะครับ ถ้าเขามีรถ หนึ่งร้อย คัน เขาจะมีกำไรประมาณ สามถึงห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อจ่ายเงินไปแล้วนายหน้าคนที่รับเคลียร์ก็จะนำสติกเกอร์ที่เขาจัดทำกันนี้ ไปให้กับผู้ประกอบการรถบรรทุกติดไว้ ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐผู้ที่รับเงินไปเขาจะรู้เองเมื่อเห็นสติกเกอร์นี้นะครับ ว่าเขาจะต้องไม่จับครับ